ลองหมอนครับเนี่ยดูแบบว่า
มีทิชชู่ติดไอ้หน้าไหมพี่
ไม่มีหล่อมากวันนี้
ไม่มีนะ
หล่อมาก
ตอบดีๆแล้วกันอย่าอารมณ์แรง
อ๋อไม่ผม
ขวัญขวัญลบ
เรียบร้อยแล้ว
เออเรียบร้อยนะโอเค
พูดช้าๆพูดช้าๆยืนตรงกลางหน่อย
มือมือไม่ต้องนะ
เก็บคุยกับมือหน่อย
อ่ะมืออันมากเลยใครกับ
ผมต้องยืนตรงไหนพี่
ฮะ
ยืนตรงนี้ไหม
ยืนตรงนั้นแหละขออีกนิดนึงนิกกี้เออเออประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อได้ครับพี่ครับ
อันนี้ที่งั้นขอไล่ประเด็นก่อนเลยเลย
ได้เลยจ้าพี่จ๋า
ตั้งแต่เริ่มกับก้อยเลย
ครับพี่
ตอนนั้นตอนที่ออกมาแถลงว่าเราโอเคแยกแยกกันแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะห่างกับน้องประมาณสองเดือนแล้วมั้งครับ
อ่า
ใช่ครับพี่
สองเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ได้ได้ได้ติดต่อกันหรือว่าได้พูดคุยกันบ้างไหมครับ
เออจริงๆพูดคุยกันแทบทุกวันนะครับแต่ว่าจะคุยเฉพาะเรื่องน้องไนล่าเพราะว่าเลี้ยงหมาด้วยกันไง
อืม อ่า
ก็เวลาจะคุยก็จะคุยเฉพาะแบบเรื่องหมาเพราะว่าทุกวันนี้เหมือนมีลูกกับพี่ก็สลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดผมทำงานเยอะก็จะไปส่งที่บ้านน้องก้อยครับถ้าน้องก้อยทำงานเยอะผมก็จะไปรับน้องหมามาไว้ที่บ้าน
อ่า อ่า อ่า
มันผ่านระยะทำใจหรือยังคะนิกกี้ขา
หลายคนอาจจะมองว่า
อะไรนะครับ
ผ่านระยะทำใจมาหรือยัง
ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วเพราะว่าน้องเขาก็มีความสุขผมก็มีความสุขแล้วครับเพราะว่าสองเดือนแล้วพี่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
เรียกว่าพอ move move on ได้แล้ว
มูฟออนยังไม่ได้ดีกว่าพี่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากคุยกับใครอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นว่าก็ไปเจอกันบ่อย
แต่มันไม่ บ่อยเออ
เจอกันก็เจอเฉพาะส่งน้องหมาครับพี่แล้วก็มีมีเจอกันรอบเดียวก็คือเจอกันตอนที่เขามาทานข้าวแล้วก็ผมเอาหมาไปอาบน้ำ
อ่า
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียว
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียวแต่ว่าบางครั้งเวลาไปส่งน้องหมาที่บ้านก็จะเจอเขาก็มีบ้างครับ
แต่วันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกันนะเนี่ยวันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกัน
อะไรนะครับ ใช่ใช่ใช่พี่เพราะว่าไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันในมองกล้องนี้มากมีหลายกล้อง อ๋ออ๋ออ๋อเพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกันไงพี่เราก็แบบว่าเลิกกันดีอะ
อ่า
ยังแบบว่าห่วงใยกันแบบคุยปรึกษากันตลอดครับ
คำว่าห่วงใยกันอาจจะทำให้หลายคนคิดว่าอาจจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม
อันนี้กลับมาคือดีได้ไหมมันอันนี้ผมมันไม่ได้แบบว่าอยากตอบแบบดารานะพี่
อ่า
แต่ อนาคตอันนี้พูดจริงเลยอันนี้พูดจริงเลยถ้าเกิดแบบว่าวันหนึ่งเขาอยากกลับมาแล้วก็ผมอยากกลับไปคบกับเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อนาคตเลยครับอันนี้
เรายังไม่คิด
เรียกว่ามีโอกาส รีเทิร์น ได้
เพราะว่าผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะถ้าผมมองนะเพราะว่าเขาก็เคยพูดว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาส
เออ
ใช่พี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดน้องเขามีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาน้องเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปก่อน
เออ
ส่วนเราก็โอเคตอนนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วจะอยู่แบบไม่มีใครเงี้ย
อะไรนะครับพี่
เราไม่มีใครจริงเหรอ
จะอยู่แบบไม่มีใครเงี้ย
อยู่แบบไม่มีใครเหรอพี่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากมีแฟนนะพี่เพิ่งเลิกเองเพิ่งเลิกมาแบบว่าสองเดือนน่ะ
เออ เออ
อ่า
แล้วก็ผู้หญิงเขาก็น่าจะกลัวเราด้วยมั้งเพราะว่าภาพลักษณ์เราก็ดูเป็นว่าผู้ชายเจ้าชู้ไง
อ่า
จริงๆถาม
อ่า
ใช่พี่
จริงระหว่างทางมาเราได้มีการไปง้อเขาไหมหรือว่ามีการไป
เออ ตั้งแต่แยกกันมาสองเดือน
ปิดรอยรั่ว
คือโทรหาเขาช่วงแรกๆครับพี่โทรหาเขาช่วงแรกๆครับแต่ว่าเราก็ดูแล้วว่าถ้าเกิดเราแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยน้องเขาน่าจะแบบสบายใจกว่า
อืม
อ๋อ
ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นน้องเขามีความสุขแล้วก็โอเค happy อยู่อย่างนี้ก็โอเคครับ อืม
ยัง support เรื่องงานกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ก็ support กันตลอดครับเรื่องงานครับอืม
นิกกี้แสดงว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลย
ยังเลยพี่เพราะว่าเพิ่งเลิกแค่อ๋อโทษโทษเห็นเห็นพี่ถาม
ตังค์
อ๋อเพิ่งเพิ่งอะไรนะครับอ๋อมองตรงเพิ่งเลิกแค่สองเดือนไงพี่ก็เลยแบบว่ายังเลยยังไม่ได้แบบว่าอยากมีแฟนเลยครับ
อย่างเรื่องราวแบบ
อย่างนิกกี้ได้ถามเขาบ้างไหมว่าแบบเออได้อัปเดตเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงบ้างอะไร
อ๋อไม่เลยครับพี่ผมไม่ได้แบบว่าติดต่อใครเลยครับถ้าเกิดคุยก็คุยเฉพาะกับแม่น้องก้อยครับแล้วก็คุยกับน้องก้อยครับกับเพื่อนๆเขาผมไม่ได้ติดต่อเลยครับ
ตอนนี้คือทางก้อยคือสามารถคิดว่า
ก็ผมเขาก็ยังคุยดีนะพี่แต่ว่าตอนนี้คุยแบบว่าพี่น้องมากกว่าครับคุยแบบเพื่อนไงปรึกษาเฉพาะเรื่องน้องหมาเลยเรื่องอื่นไม่มีเลยครับตอนนี้
อย่างที่ผ่านมาเราได้เคลียร์ drama สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนุ่นหรืออะไรยังไงเพราะว่านุ่นเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
คนรอบข้างแบบคน
ครับ
เจอผลกระทบไป
คนที่สามต่างๆที่โยงเข้ามาโยงอะไร
หลังจากนุ่นออกมาพูดเราได้คุยกับนุ่นไหมครับ
ก็คุยครับคุยแรกๆนะครับน้องเขาก็เครียดไงผมก็บอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ห่างๆกันก่อนนะน้อง น้องก็ไปใช้ชีวิตของน้องก่อนอะไรเงี้ยครับพี่เพราะจริงๆเขาก็มีแฟน
เออ
ใช่ครับ
ไม่ได้ขอโทษนุ่นหรือขอโทษอะไรอย่างงี้ป่ะ
ขอโทษครับพี่ก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวครับขอโทษน้องเขาที่ทำให้แบบว่าน้องเขาแบบโดนด่าลำบากอะไรเงี้ยครับ ขอโทษไปแล้วครับ
นิกกี้มองว่าเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าน้อง ก็โดนถล่มค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ใช่ครับพี่โดนหนักครับน่าจะโดนหนักที่สุดในชีวิตของน้องเขาแล้วมั้งครับ
อืม
ใช่ครับตั้งแต่น้องเขาเข้าวงการมา ใช่พี่ก็ขอโทษแล้วแต่ว่าขอโทษส่วนตัวโทรไปขอโทษ
ตอนนี้เรียกว่าเราเราเดินหน้างอก้อยไหมคะ
ไม่แล้วครับพี่ถ้าบอกว่าเดินหน้างอก้อยนี่คือไม่ได้แบบว่างอน้องก้อยเลยครับเพราะว่าก็เห็นเขาใช้ชีวิตทุกวันนี้เขามีความสุขแล้วเราก็โอเคไงเราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็ทำงานของเราก็โอเคต่างคนต่างมีความสุขก็โอเคครับพี่
รอบนี้อยากอยากโสดนานไหม
ฮะ
อยากโสดไปนานๆไหม
ก็ยังไม่อยากมีแฟนอะตอนเนี้ยเออไม่ไม่รู้ว่าก็แบบว่า
ไม่ได้ปิดใจนะปิดใจเลยเหรอหรือว่าพักพักใจเลยช่วงนี้ไม่เปิดเลย
อะไรนะครับพี่ มันเพิ่งเลิกสองเดือนไงพี่ใช่ไหมล่ะเพิ่งเลิกสองเดือนอะ
แต่มัน แต่มันแปลกมากเลยนะ
มันยังไวอะ
กลุ่มเราเลิกกันมันเป็นโดมิโนเลยนะ
กิจกรรม
เออ
อาไทยแจ็คแฟนฉัน
ฮะ
เออ
แก๊งเราอ่ะ
อ๋อไอ้แจ็คเหรอ
แก๊ง
เออ
ไอ้แจ็คโสดแล้ว
กระโดด
เออก็ได้ไง
เออ
อาไทยก็โสด
เลิก
ใช่ครับ
เออแก๊งเราก็จับตา
มันเริ่ม
ดวง
มอง
ผมตอนนั้น
เออ
อะไรนะครับ
ดวงคุณโสด
ดวงแก๊งจะโสดนะครับ
เออ
เอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่แจ็คแฟนฉันเขาก็โสดแล้วเขาก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นกับผมไง
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเป็นทริปเยียวยาใจอะไรอย่างงี้ด้วยว่าแบบพักผ่อน
เออเออไม่ตอนแรกเขาจะไม่ไปแต่ว่าพอเขาโสดเขาก็เลยขอไปด้วย
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เขาเขาโสดจริงไหมคะนิกกี้
อะไรนะครับ
เขาโสดจริงไหม
เขาโสดจริง
โสดจริงโสดจริงหลายคนอาจจะคิดว่าเขาแบบว่าโสดเพราะว่าโปรโมทเพลงไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาโสดจริง
อ่า
แล้วแล้วมีข่าวว่าเขาไปคุยกับนางเอกจริงไหม
อะไรนะ
โสดปุ๊บแล้วคุยกับนางเอกคนใหม่เลย
อันนี้ไม่รู้อันนี้เขาพูดเอง
อ๋อเราไม่หลุดเหรออ้าวดู
ผมไม่รู้
แต่สีหน้าเราดูเลิก
พิรุธนะพิรุธนะ
ผมผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ถ้าพี่รู้พี่ก็ต้องไปถามเขาเอง
มากเลย มีมูลไหมข่าวนี้มันมีมูลนะ
อะไรนะ
มันมีมูลไหม
ข่าวนี้มันมีมูลนะ
อันนี้ผมไม่รู้เฉพาะเรื่องแจ็ค
เออ
อ่าไม่ใช่เรื่องผม เรื่องแจ็คเรื่องแจ็ค
แล้วฮิว ฮิวใจเพื่อนยังไงบ้างครับพี่นิกกี้
อะไรนะครับ
ดูแลใจเพื่อนยังไงบ้าง
ฮิวใจเพื่อนยังไง
เออดูแลใจก็ก็เนี่ยพี่ก็โอเคครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับมันก็โอเคก็ผู้ชายผู้ชายอ่ะมันก็เออ
ตบไหล่ตบไหล่
จริงๆเราสองคนเราสองคนปรับทุกข์กันไหม
ตบไหล่อ่ะ ไอ้แจ็คมันพึ่งไม่ค่อยได้อ่ะพี่ มันมันเคยมาแบบมันเคยมาที่บ้านผมอ่ะจะมาแบบปลอบใจผมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นปลอบใจผมเลยมันแค่มันก็แค่ถามผมว่าเออโรงแรมแถวไหนอะไรเงี้ย
เออ
มันดูแต่รูปหมอนวดอะมาบ้านผมอะ
เออเพราะวันนั้นเพราะวันนั้นแจ็คพูดว่านิกกี้ก็โสดแล้วเดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมแบบผู้ชายผู้ชายหลายคนเลยถามว่ากิจกรรมแบบผู้ชายคืออะไร
อ๋อกิจกรรมแบบผู้ชายครับพี่ก็น่าจะไปเที่ยวแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรกันงี้มั้งครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนมีแฟนก็ไปเที่ยวไม่ได้ไง
อ่า
อันนี้พอโสดกันก็ไปเที่ยวด้วยกันได้
เที่ยวแบบไหนเที่ยวญี่ปุ่น
ไม่มีใครว่า
แผนกิจกรรมอะไร
เที่ยวแบบไหน
แผนกิจกรรมอะไรไว้บ้าง
ก็ไปเที่ยวแบบไปดูร้านราเมงครับ
เออ
อ๋อ
ไอ้พูดจริงพูดจริงพูดจริง
เออ
เพราะว่าพี่เบียร์ใบหยกเขาเปิดร้านราเมงอะ แล้วเขาอยากชวนหุ้นเขาก็เลยพาไปดูร้านราเมงแล้วก็จะเอาร้านราเมงเนี่ยมาเปิดที่เมืองไทย
อ๋อ
อ่ะอันนี้คือเที่ยวแบบผู้ชายแล้ว
อ่า ใช่อันนี้คือที่แบบผู้ชายแล้วครับ
เป็นเป็นเป็นข่าวไหมคะเส้นราเมงข่าวไหมคะเส้นรา
อะไรนะครับ
เวลาเป็นข่าวไหม
เมงข่าวไหมคะ
เราเป็นเส้นข่าวไหม
ขาวจั๊ว แกล้งแกล้ง
เอาอีกแล้ว
จริงๆอะ
เส้นราเมงนี่คืออยู่แถวไหนคะ
อะไรนะครับ
เส้นราเมงอยู่
ไปฟุกุโอกะครับพี่
ฟุกุโอกะ
เพราะว่าบินไปโตเกียวก่อนแล้วก็ร้านราเมงอยู่ฟุกุโอกะ
อ่า
ก็เลยบินไปแบบว่าพี่มองมองผู้ชายไปเนี่ย โอ้โห สัมภาษณ์ผมแต่ตามองผู้ชายตลอดเวลา เออ
นิกกี้กลัวไหมว่าพอเราโสดปุ๊บสาวๆเขาจะไม่กล้าเข้ามาอีก
ครับพี่
เออทางสาวเขากลัวกลัวที่เราพูดว่าภาพภาพลักษณ์เราอ่ะ
เราเราก็เราก็เข้าใจเขานะพี่เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบว่ามาดูตัวเองแล้วก็คงไม่ค่อยชอบตัวเองหรอกเพราะว่าภาพลักษณ์ก็มีแต่แบบว่าทะลึ่งเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็เข้าใจครับไม่ได้อะไรเลย
เรางั้นเราจะปรับภาพลักษณ์ไหมให้ดูแบบนิ่งๆขรึมๆบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องลันลา
อะไรนะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้ว
อ่า
อ่าตอนนี้เราก็รู้ตัวแล้วว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้วตอนนี้ก็พยายามจะไม่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่แบบว่าโดนเนื้อโดนตัวผู้หญิงครับ
คือตัดตัดไปเลยเหรอเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่โดนตัวเลยพี่ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่แบบไอ้นั่นอ่ะ
เออ
เออยังไม่โดนตัวเลยใช่ใช่พี่
ตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
เออเพื่อความมองใครอีกอะ
มองนิกกี้ค่ะ
อ๋ออ๋อ
เธอหล่อ
ต้องบันไดเริ่มไม่มีใครมอง
ครับพี่
โอเค
เหมือนเราเข็ดกับความรักไปเลยไหมคะหรือว่าก็คือรอเวลาทำใจ
ก็ไม่เข็ดนะครับพี่เพราะว่าความรักที่ผ่านมามันก็มีความสุขไงน้องเขาก็แบบว่าดีมากครับก็ไม่ได้เข็ดครับพี่อืม
เราเรามีผลกระทบจากทัวร์ที่ลงเราเยอะไหม
อะไรนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเรามีผลกระทบจากทัวร์ที่ลงเรา
อ๋อมันก็มีอยู่แล้วครับพี่แบบว่าลูกค้าเขาก็แบบว่าชะลอไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะครับพี่อืม
แสดงว่าก็คือรายได้เราหายไป
โอ้ผมไม่เป็นคนไม่ได้แบบว่าเครียดไงผมก็เลยแบบว่าโอเคไม่มีใครจ้างผมก็ฟิตเนสอยู่บ้านแล้วกัน
นิกกี้ลูก
ไม่ได้เครียดอ่ะ
ไม่ก็ถือว่าสิก้อยเขามีความสุขถ้าถ้าอยู่วันหนึ่งเขามีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ย
รับรองหน่อย
เราโอเคใช่ไหมโอเคใช่ไหม
โอ้โหยินดีมากๆครับพี่เพราะว่าเขาเป็นคนดีกันพี่น้องก้อยอ่ะเขาเป็นคนดีมากอ่ะถ้าเกิดเขาแบบเจอคนที่แบบว่าดีหรือว่าเหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็จะดีใจกับเขามาก
เราไม่เสียดายเหรอนิกกี้
ๆโอ้โหเสียดายไหมเหรอพี่ ไม่นะเพราะว่าสามปีที่ผ่านมามันก็มีความสุขแบบมากๆแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจกับเขาด้วยถ้าเกิดเขามีเพราะว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ อืม
แต่ก็ยังไม่เป็นโอกาสแต่ก็ยังไม่เป็นโอกาสถ้าถือว่าวันใดวันหนึ่งต่างคนต่างไม่มีใครแล้วรู้สึกว่าเออโอเคเราน่าจะปรับตัวเข้ากัน
ฮะ
พร้อมก็กลับ
ได้ใหม่กลับ
ใช่ใช่ใช่
มา
มาใหม่
ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่วันนี้ไง อืม
คนก็ชมก้อยเยอะมากว่าแม้จะเลิกกันแต่ว่าก็ยังให้เกียรตินิกกี้เสมอ
ครับ ใช่ครับ
ต่างคนต่าง
เพราะว่าเพราะว่าเลิกกันดีมากครับพี่เลิกกันดีมากแบบว่าเลิกกันดีอ่ะไม่ได้แบบทะเลาะกันเลยครับตอนเลิกกันเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันครับพูดกันแบบดีๆครับ อืม
ล่าสุดชาวเน็ตอยากให้เราไปเล่น เอ็ม วี ของแจ็คแฟนฉัน
อ๋อไอ้แจ็คแฟนฉันมันถ่ายแล้วครับ เอ็ม วี อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามีหลายคนที่พี่รอดูครับเขาก็จะหลอกมาริโอมาเล่นนิดนึงมีผมมาเล่นนิดนึงแล้วก็มีเบสคำสิงมาเล่นนิดนึงทุกคนมาเล่นฟรีหมดครับไม่มีใครได้ค่าตัว
อ่ะโอเคนะ
โอเคจ้า
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะนิกกี้
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับ
นิกกี้จะเพิ่งไปถ่ายรูปก่อนนะ